ในพิธีมั่นหมายสวมแหวนถือฤกษ์ดีเข้าพิธีมั่นหมายในช่วงเช้าแห่ยกขบวนขันหมากผ่านด่านประตูเงินประตูทอง ซึ่งเจ้าสาวมาในชุดจากห้องเสื้อมิลาน โดยมี detail ความน่ารักและก็แรงบันดาลใจจากสโนไวท์ชุดไทยนี้เจ้าสาวแก้มบุ๋มเป็นทรงประยุกต์นุ่งห่มสดสีพีชฝัดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระจกวิเศษจาก Traditional Tale เรื่อง Snow White ตัวเสื้อเป็นโค้งอกรูปหัวใจ ตัดเย็บด้วยลูกไม้ฝรั่งเศสที่ประดับเพชรตะไบแขนผสมผสานความเป็นโมเดิร์นเน้นความทันสมัยและก็แตกต่างทั้งตัวเสื้อชิ้นสไบและผ้าซิ่นปักประดับด้วยเลื่อมลูกปัดสีพีชสีเงินและสี pink gold เพื่อเพิ่มความละมุนและก็ดูงดงามอ่อนหวานมากยิ่งขึ้นถ่ายทอดความงดงามด้วยลวดลายแบบบาโรกล้อมกระจกวิเศษสะท้อนความงดงามสละสลวยและประณีตในชุดนี้ผ่านฝีไม้ลายมือของช่างที่มีความชำนาญและการปักประดับทั้งชุด เพิ่มความหวานด้วยการมัดรวบผมไปด้านหลังเผยเห็นโครงหน้าเจ้าสาวได้อย่างชัดเจนบวกกับการแต่งหน้าลุคเจ้าสาวที่เรียกได้ว่าสวยหวานละมุนหรูหราให้กับเจ้าสาวคนสวยอย่างแก้มบุ๋มให้ดูงดงามอ่อนหวาน สวยแพงสมฐานะสะใภ้หมื่นล้านเลยจริงๆ ถัดมาที่ชุดแถลงข่าว โดยลุคนี้มาเป็นชุดราตรียาวสวย เป็นผลงานจากห้องเสื้อมิลานเวดดิ้ง เป็นชุดเดรสเจ้าสาวทรง mermaid เข้ารูป โชว์ pattern ที่เน้นความเรียบหรูและยังคงความสง่างาม ด้วยลายปักที่ตัวชุดเป็นลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมบาโรกหรูหราระยิบระยับด้วยงานปักกระจายทั้งทั่วตัว ด้วยคริสตัลที่หลากหลาย รูปทรงกว่า 12 ชนิดจากสวารอฟสกี้ เพิ่มความเก๋ล้ำด้วยชิ้นคลุมซีทูปักลูกไม้ชายหางลากยาวเสริมความหรูหราและเสน่ห์ให้กับลุคนี้ที่มาพร้อมกับทรงผมที่ปล่อยยาวทำให้ลุคนี้ของแก้มบุ๋มนั้นงดงามและเป็นเจ้าสาวที่โดดเด่นได้ว่าสำคัญอีกด้วย